สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะนี่เราอยู่ในเกม Raycity นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะรถ silk นะฮะคันนี้นะครับที่สามารถทำ quest ได้ตอนเลเวล 23 นะฮะ มาดูว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ผมจะพาไปดูที่ทำ quest ของมันก่อนนะฮะโอเค เราจะไปที่ตัวทำ quest ไปเลยนะการไปที่ตัวทำ quest นะครับเรามาที่แยกโทกเยโรนี่แล้วก็เนี่ยตัวทำ quest จะอยู่ตรงนี้นะ quest คิวล่าก็กดเคลื่อนย้ายไปแล้วเราก็วิ่งไปหาตัวที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้นะฮะ โอเคถึงละ นี่คือ quest ที่เราต้องมาทำก่อนนะครับถึงจะซื้อรถคันนี้ได้นะฮะ โดยที่เราต้องมีเวลคนเลเวล 23 นะครับถึงเราจะทำได้นะฮะส่วนชุดแต่งมันจะมีชุดแต่ง โรสนะครับก็คือชุดแต่งที่ผมใส่อยู่นะฮะต้องเลเวล 26 ถึงจะมี quest ปลดนะครับจะได้แค่ 1 2 3 4 5 ได้แค่ 5 ชิ้นนะฮะอีก 3 ชิ้นเราต้องเติมเพื่อซื้อมันนะครับโอเคนะฮะต่อไปจะไปดูราคาของรถคันนี้กันนะครับเราเข้าไปใน cash shop ราคาของรถคันนี้จะอยู่ที่ 1 ล้านฮะอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับล่างสุดเลยฮะ silk เอ้ามีล่างสุดไปอีกอ๋อแต่คันนี้ยังไม่ปลดนะฮะคันนี้นะครับราคา 1 ล้านนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคสมมติเราซื้อมาแล้วปั๊บพอเราซื้อมาแล้วนะครับมันจะมี quest นะฮะให้เราทำเวล 70 เก็บเวล 70 แล้วก็มาส่งที่คนนี้นะครับแล้วคราวนี้พอเราเวลคนเวล 26 มันถึงจะมี quest ชุดแต่งปรากฏขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ผมจะมารีวิวนะฮะว่าคันนี้เลเวล 150 จะวิ่งขนาดไหนนะครับโดยที่เราไม่ใส่อะไรเลยนะฮะชุดแต่งเราก็ไม่ใส่นะจะรีวิวด้วยว่าชุดแต่งบวกเท่าไหร่นะครับโอเคถอดให้หมดเลยฮะโอเครถเริ่มต้นมันก็จะประมาณนี้นะ <laughs> ดูน่ารักปะดูไม่ค่อยสวยนะ โอเคนะเราจะไปลองวิ่งกันดูนะเวล ไม่มาขวางเวล 150เขาจะวิ่งเท่าไหร่200 238 150แบบไม่ใส่อะไรเลยนะ เราไปดูค่า option เขากัน ปั๊บรายละเอียด rate 6,001 max 7,379ก็ถือว่า ไม่รู้ว่าเราจะไปเทียบกับคันอื่นยังไงนะแต่ก็ประมาณนี้นะครับเวล 150 ของเขา เมื่อกี้เราวิ่งเท่าไหร่นะ เราวิ่ง 238 นะฮะต่อไปเราจะลองใส่ชุดแต่งของเขานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขาด ไฟท้าย โอเคชุดแต่งรถของเขาจะบวก Max RPM 10 Torque 10 Boost Power 30 แล้วก็ Boost Overdrive 24 นะฮะ โอเค ลองวิ่งกัน ยังไม่เพิ่ม กลายเป็น 244 นะฮะ 245 ประมาณนี้ แล้วถ้าเราใส่เกียร์ด้วยล่ะ แล้วก็ใส่ชุดเบรก ชุดเบรกที่ผมเลือกเป็นชุดเบรกเวล 145 นะฮะ จะบวก Max RPM 540 Torque 34 แล้วก็ Rate 305 Rate ก็คือกระลมประมาณขับธรรมดา โอเค ลองวิ่งดู ดูความต่างของการใส่ชุดแต่งแต่ละอย่าง เป็น 265 นะฮะ ต่อไปผมมีเครื่องที่ผมใส่ก็คือ Max 650 Boost Overdrive 8 แล้วก็ Torque 26 นะครับ จะแรงขึ้นแค่ไหน เป็น 285 นะฮะ ต่อไปเราก็จะใส่ท่อนะครับ ท่อนี้เป็นท่อระดับ 2 นะผมแนะนำนะ ถ้าเราไม่มีงบมากพอที่จะใส่ อะไรนะ ระดับสุดของมันอะแล้วก็ซื้อแบบนี้มาใส่นะฮะ เป็น Boost Power 40 ว่า Boost Overdrive 40 ก็ได้ให้มัน max ไปเลยนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้ โอ้200 กว่า 293 แล้วก็ใส่เซตแมวเข้าไปด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเซตแมวจะบวกเยอะขนาดนี้นะ เซตแมวบวกแค่นี้เองฮะ Max 20 SP 10 แล้วก็ Torque 5 เราก็จะวิ่งถึง 300ไหม ไม่ถึง โอเค ก็ประมาณ 295 นะครับ โอเค แล้วเราไปดูเซตอื่นกันบ้างนะฮะ ว่ารถคันนี้มีเซตอะไรบ้างนะฮะ ถือว่านี่เป็นรถที่สุดคุ้มสำหรับสายฟรีนะสำหรับผมอะ เซตมันก็จะมี เซต rocket ฮะ rocket นี่สามารถ drop ได้นะฮะ สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หน้า skirt ฝากระโปรง ไฟหน้ากับไฟท้ายผมไม่แน่ใจ นี่คือเซต rocket นะครับ ก็จะบวกเท่ากับเซตเมื่อกี้เลยนะครับ เท่ากันเลย ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ เหมือน raccoon นะ rocket และนี่ก็คือเซตเมื่อกี้ก็คือที่เราใส่ตั้งแต่แรกสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เซตล้อเล็ก ก็เฉยๆนะ อันนี้สำหรับผมก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ option ก็พอๆกันเลยนะครับ แต่ไม่มี boost อะไรน้อยกว่าด้วยมั้งนะ โอเคครับ มันก็มีทั้งหมด 3 เซตนะครับ แล้วก็มีพวกเปิดประตูประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรถที่ คันนี้ถือเป็นรถที่แบบดีมากนะสำหรับสายฟรีอ่ะ แบบผมแนะนำเลยนะว่าต้องใช้ หามาใช้ซะ มันดีจริงๆ สำหรับแบบว่าเวล 23 ถึง 26 อ่ะ ประมาณนี้ เพราะว่ามันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วฮะ โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ฮะ ผมจะ ปิดท้ายด้วยการตีบวกล้อแมวแถมนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะ เรามารีวิวรถ แต่เรามาตีบวกล้อแมวแถม เราจะตีได้ถึงบวก7ไหม เรามาดูกันนะครับ รีวิวรถยังไงวะ มาจบที่การบวกล้อแมว บวก6ไปก่อน อุ้ย ติด แล้วก็บวก7ตาม อุ้ย แตก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะฮะ สวัสดีครับ บาย